การเอาทรัพย์สินไปจากบุคคลที่ไปลักทรัพย์เขามาอีกคนหนึ่งถือว่าเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับพวกเรา AN Law นะครับ วันนี้พวกเราจะมาพูดคุยกันในเนื้อหาของการลักทรัพย์ ตามตัวบทกฎหมายอาญาในมาตรา สามสามสี่ และมาตรา สามสามห้า ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับตัวบทกฎหมายกันก่อน ตัวบทกฎหมายมาตรา สามสามสี่ ได้มีการวางตัวบทกฎหมายเอาไว้ว่า ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยความทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท และมาตรา สามสามห้า ผู้ใดลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ในที่หรือบริเวณที่มีเหตุเพลิงไหม้ การระเบิด อุทกภัย หรือที่ที่มีอุบัติเหตุ หรือที่ที่มียานพาหนะ หรือประชาชนโดยสาร โดยการเกิดภัยพิบัตินะครับ ตามอนุสองและก็อนุหนึ่งนะนะครับ แล้วก็อนุสามนะครับ โดยการทำอันตราย สิ่งกีดกั้นสำหรับการคุ้มครอง อนุสี่ โดยเข้าทางช่องทางซึ่งจัดทำขึ้นมิได้จำนงให้เป็นคนเข้านะครับ หรือทางเข้า เช่นหน้าต่างนะครับ ห้าครับ โดยการแปลงตัวหรือปลอมตัวครับ เป็นบุคคลอื่น หกครับ โดยลวงว่าเป็นเจ้าพนักงาน เจ็ดครับ โดยมีอาวุธครับ หรือร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปครับ แปดครับ ในเคหสถานนะครับ หรือสถานที่ราชการ หรือสถานที่จัดทำไว้เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยตนนะครับ เข้าไปโดยที่มิได้รับอนุญาต เก้าครับ ในสถานที่บูชาสาธารณะ สถานีรถไฟนะครับ หรือท่าอากาศยาน สิบครับ ที่ใช้หรือมีไว้ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ สิบเอ็ดครับ ที่เป็นของนายจ้างหรืออยู่ในการครอบครองของนายจ้าง สิบสอง ที่เป็นของผู้มีอาชีพกสิกรรม บรรดาที่เป็นผลิตภัณฑ์ พืชพันธุ์ สัตว์หรือเครื่องมืออันมีไว้ใช้ในงานกสิกรรม จะเห็นได้ว่าตามตัวบทกฎหมายมาตรา สามสามสี่ และ สามสามห้า มีสิ่งที่เหมือนกันคือผู้ใดเอาทรัพย์สินนะครับ ไปจากบุคคลอื่นนะครับ โดยทุจริต ดังนั้นครับ keyword สำคัญนะครับ ก็คือต้องเป็นการเอาไปจากผู้อื่นนะครับ โดยการทุจริต ดังนั้นเนี่ยตามคำถาม ถ้ามีบุคคลหนึ่งไปลักทรัพย์มานะครับ แล้วมีบุคคลคนหนึ่งนะครับ ได้ลักทรัพย์ต่อจากเขาไปอีกทีหนึ่งนั้น จะถือเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ไหม ต้องตอบว่ามีความผิดฐานลักทรัพย์ครับ โดยได้มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้าทับสองห้าห้าสี่ ได้มีการพิพากษาเอาไว้นะครับ ดังนี้ครับ ในความผิดฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ และมาตรา สามสามห้า เป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา กล่าวคือเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ในทางอาญา และเป็นการละเมิดในทางแพ่ง ผู้ที่ลักทรัพย์ไปจำต้องคืนหรือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับบุคคลที่เกิดความเสียหาย กล่าวคือเจ้าของทรัพย์นั่นเอง หรือผู้ที่ดูแลทรัพย์สินนั้นอยู่ ดังนั้นครับ เมื่อมีการลักทรัพย์ และมีการมาลักต่ออีกทีนึง ดังนั้นจึงถือเป็นความผิดฐานลักทรัพย์อยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความผิดมันจะเกิดขึ้นแยกส่วนกัน กล่าวคือนะครับ ถ้าสอเสือไปลักทรัพย์นายจอจาน นายสอเสือต้องนำทรัพย์สินที่ลักทรัพย์มาคืนนายจอจาน หรือไม่ก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับนายจอจานตามคดีแพ่ง แต่ถ้าทรัพย์สินที่สอเสือไปลักทรัพย์มานั้นถูกนายปอปามาลักทรัพย์ไปอีกต่อหนึ่ง นายปอปาต้องนำทรัพย์สินมาคืนนายสอเสือ หรือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นายสอเสือ และนายสอเสือต้องนำไปชดใช้ต่อนายจอจานอีกทีหนึ่ง เป็นทอดหนึ่งนั่นเอง ซึ่งตามฎีกานี้นะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ การที่จำเลยเนี่ยนำจักรยานยนต์นะครับ ไปจากนายสอเสือนะครับ โดยการทุจริต แม้ว่าสอเสือเนี่ยนะครับ จะเป็นผู้ที่ลักทรัพย์มาจากผู้เสียหายอีกต่อหนึ่งก็ตาม ก็ถือว่าสอเสือเป็นจำเลยในการแย่งการครอบครองนะครับ ของโจทก์ซึ่งเป็นคนลักทรัพย์มานั่นเอง ดังนั้นครับ จึงเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ และจะไม่ใช่เป็นความผิดฐานรับของโจรนั่นเองนะครับ ซึ่งตามข้อนี้นะครับ ก็สามารถฟ้องศาลได้นะครับ ซึ่งการฟ้องเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการฟ้องที่แบบเป็นการฟ้องแบบแยกกันนะครับ ก็คือจอจานเจ้าของทรัพย์สินนะครับ ฟ้องสอเสือ สอเสือนะครับ ก็สามารถฟ้องปอปานะครับ ได้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นทอดหนึ่งนั่นเอง นะครับ แต่ตามฎีกาเนี่ยนะครับเขาได้บอกเอาไว้ว่าโจทก์เนี่ยฟ้องขอให้ลงโทษนะครับอาญา นะครับแก่จำเลย นะครับตามมาตราสามห้าเจ็ดนะครับแต่จำเลยเนี่ยให้การปฏิเสธ นะครับซึ่งศาลชั้นต้นเนี่ยก็พิพากษาว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามห้าอนุหนึ่ง นะครับก็คือการลักทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับ และขณะเกิดเหตุเนี่ยจำเลยเนี่ยมีอายุแค่สิบแปดปี จึงลดมาตราส่วนโทษนะครับให้เป็นหนึ่งในสามนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่เจ็ดสิบหก นะครับนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกฎหมายเดิมนะครับ ก็ให้วางโทษจำคุกสามปี นะครับ พอมีการนำสืบไปแล้วเนี่ยก็ นับเป็นประโยชน์ของจำเลยอยู่บ้างนะครับจึงบรรเทาโทษนะครับให้เป็นหนึ่งในสาม นะครับตามเจ็ดแปดก็จะคงการจำคุกอยู่ที่สองปี นะครับจำเลยก็อุทธรณ์ จำเลยนะครับอุทธรณ์นะครับ ก็ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืน นะครับ คำพิพากษายืนคืออะไรนะครับคำพิพากษายืนก็คือ ยึดตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น อีกทีหนึ่งนั่นเอง นะครับ จำเลยจึงฎีกาครับพอฎีกาปุ๊บนะครับ ผู้พิพากษาเนี่ยก็พิจารณาแล้วก็ลงชื่อในคำพิพากษานะครับ ให้ศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งศาลฎีกาก็ทำการวินิจฉัย นะครับ แล้วก็ได้ บอกว่าการที่จำเลยเนี่ยเอารถจักรยานยนต์นะครับ จากนายสอเสือเนี่ยไปโดยความทุจริต แม้เป็นการเอาไปจากการครอบครองของนายสอเสือซึ่งไปลักทรัพย์ นายจอจานมาอีกทีนึง นะครับ จะเป็นความผิด แต่การลงโทษเนี่ยนะครับมันแยกส่วนกัน ดังนั้นนะครับจึงไม่เกี่ยวกันในข้อทางกฎหมาย นะครับสอเสือ จึงต้องรับผิดต่อจอจานและปอปาต้องรับผิดต่อสอเสือ ฐานลักทรัพย์นั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่า คดีลักทรัพย์เนี่ยเป็นคดีที่ สามารถเชื่อมโยงไปทางแพ่งได้ในเรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับในเรื่องของการละเมิดนั่นเอง และถึงแม้ว่า นะครับ เราเนี่ยจะถูกลักทรัพย์ไปนะครับ และทรัพย์สินของเราเนี่ยก็ถูก ลักไปอีกต่อหนึ่งนะครับก็ถือเป็นการลักทรัพย์เหมือนกัน นะครับ ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับว่า ถ้ามีนะครับการลักทรัพย์นะครับ หรือเห็นบุคคลใดนะครับนำทรัพย์สินนะครับของบุคคลอื่นนะครับ ไปนะครับก็ นะครับไปแจ้งความนะครับ แล้วก็นำหลักฐานนะครับ สามารถฟ้องศาลได้นะครับ ตามมาตรา สามสามสี่ แล้วก็ สามสามห้า นั่นเองนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ฟังนะครับชอบนะครับคลิปของพวกเรานะครับ แล้วก็อยากจะให้พวกเรานะครับ พูดนะครับ ตัวบทกฎหมายนะครับ ในข้อไหนนะครับ มาตราอะไรนะครับ หรือกฎหมายเรื่องอะไรก็ตาม นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ นะครับ แล้วก็ อยากจะฝากนะครับ ช่องของเราด้วยครับ AN Law ครับ พวกเราก็จะกลับมาให้ความรู้นะครับ พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ